พี่พอรอเลยได้ไหม เว้ยทำไมเพชรเยอะจัง
W คือตัวไหนครับ
W คือ ตัวไหนครับ ตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ ยังไม่เห็นหรอ ตัวที่อยู่ใกล้เองที่สุดอะ เฮ้ยน้องพี่มีกางเกงว่ะ เป็นนี่เอาไป มีดาบให้ด้วยอะดาบไปด้วย โอ้ยไม่เจอบล็อกเลย เจอละ โอ้เพชรโคตรเยอะเลยว่ะ มีคนปั้นมีคนปั้นถ้ากูหล่นไปก่อนทำไงเนี่ยชิบหาย โอเค เฮ้ยช่วยเพชรพี่ครบไปนะน้องช่วยเพชรพี่ครบไปนะ เฮ้ย emerald ไม่มีเลยเหรอแบบเนี้ยโอ้โหอยากเล่นปลา ไม่มีปลาให้เล่น แต่ไม่เป็นไร
ผมขุดบล็อกตก
จะอ้าว
จะหลุดจัด
ไปตกได้ยังไงครับน้อง เอ็งรู้ตกได้ยังไง เฮ้ยไม่มีอะไรเลยเหรอเฮ้ยมีแต่อันนี้เหรอ สนุกวะ ยังไงให้พี่เปิดเลยไหมหรือไง หรือยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ให้พี่เปิดเลยไหมครับ
เจอมัน
เจอมัน สีแดงสีแดง
ไม่รู้ว่าข้างล่างเร่มันไม่มีบล็อก
เอ้ย โอ้
เล่นด้วยครับ
เฮ้ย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 
เหลืองมา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ ชิบหายกูตายปะนี่ เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นก่อนน้องใจเย็นก่อน เฮ้ยเฮ้ย ตายกู เอ้าเกิดเหรอนึกว่าตายเลย เอาเกิดเหรอเนี่ย แล้วเมื่อไหร่มันจะจบอ่ะ
พี่สร้างอีกไหม
เฮ้ยนี่ พี่สร้างพี่ไม่ได้สร้างครับมีน้องเขาสร้าง นะครับพี่สร้างแบบไม่เป็น แล้วก็ทำไงต่อในชีวิต แล้วทำไง ต้องทำไงอ่ะ สักสองทีไป เอาเหรอแล้วมันตายเอา งงว่ะ เราเล่นไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะอาจจะหมดเวลาอ๋อมันมีเวลากำหนดอยู่โอเคเข้าใจละ เราสามารถเกิดได้เรื่อยๆสินะ มาดิมาดิมาดิ มาดิ เฮ้ยที่ขุดว่ะขอมั่งได้ไหมล่ะ ที่ขุดขอมั่งได้ไหม ขอมั่งได้ไหมที่ขุดอ่ะ <laughs> เดี๋ยวบ้าง เฮ้ยเฮ้ยอย่าลุมพี่ อย่าลุมพี่
มันมีแค่สองชีวิตพี่
อ๋อสองชีวิตเหรอเออ สองชีวิตเท่านั้น อี สองชีวิตเหรอ ทีนี้เราไปไหนเราไปด้วยกันโอเคไหมน้อง เอ้ย โอ้ย ฟังไปเกยน้อง
ไม่แน่ใจน่าจะ2 ถึง 3ชีวิต
ปุ๊บ โอ้โห เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย มีระเบิดด้วยปะคุณไม่เคยเจอ โอ้ย ว่าไงว่าไงนะลิศคุง อะไรกันครับเนี่ยโอ้ my god ฟอร์มเซียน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 เหรอ <laughs> ฟอร์มเซียนฟอร์มเซียน มีไหมนะ ไปตัวตึงไปตัวตึงเยาวราช ทำไมเองวางบล็อกไวจังอะฝีมือปะ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหตีจนตายเลย <laughs> เฮลเฮล อุ้ยสวยน้อง โอ้ย เฮ้ยมีของเพชรเอ้ย อ๋อมีคนทิ้งไว้เหรอ เฮ้ยน้องดิง ได้ไหมนะ เฮ้ยสีเหลืองใครอยู่บ้านอ่ะ เอ้า มึงสู้กับไอ้นี่อยู่ไม่ใช่หรอ เอ้ามึงสู้ กับเพนนีอยู่ไม่ใช่หรอแล้วมันมาอยู่บ้านมันได้ไงวะ ตายหรอ
ไม่ใช่นะ
เฮ้ยอูดอุ้ยอุ้ยพอพูดอูดปุ๊บได้ยินเสียงอูดเลยวะเดี๋ยวใครท้องร้องเมื่อกี้
มันตาย ผมตาย
โอ้ โอ้ยเฮ้ยวางเร็วขนาดนี้เองเกรงใจพี่หน่อยน้อง วางเร็วขนาดนี้นี่ โอ้ย
หนุกไหมจ้ะ
ผมก็สนุกนะ พี่ชอบ ไม่เครียดดีเพราะว่าเล่นกับน้องๆนะครับ เอาหายไปไหนหมดละ เอ๊ะ
ผมเกิดใหม่ไม่ได้แล้ว
ผมเกิดใหม่ไม่ได้แล้ว <laughs> โอ้โห
สกายวอลผมเจอแต่ยอดมนุษย์เล่นไม่ได้เอง
<laughs> ว้า เฮ้ยทีคนดิทีละคนทีละคนดิ มากันหมดเลยอะ ปุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยโหเกือบไม่หล่น <laughs> โหเองลุมพี่เลยเหรอ เกินไปเปล่า กูเหลือกี่ชีวิตเนี่ยหมดยัง ไม่หมดอีกเหรอ สีเขียว เฮ้ย น้องกู น้องพี่ พี่มาช่วยแล้วครับ เมื่อกี้มันลุมพี่ เมื่อกี้พวกเขาลุมพี่ หินอะไรจะไปหมดแล้ววะ เรียบร้อยไปแล้วนาริตหนึ่ง ไปแล้วนาริตหนึ่ง โอ้โห แม่วางบล็อกเลย มาเลยสกายวอลนี่คือแบบว่าต้องใช้ auto click นะไม่งั้นมันแบบ ไม่งั้นหมดเซิร์ฟอะถ้าจะแบนจริงๆก็คงหมดเซิร์ฟอะพี่ว่า นะครับ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ๋อมันฆ่าได้ตัวหนึ่งปุ๊บเลือดมันเต็มเลยนี่หว่า โว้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  calm down bro calm down bro calm down calm down bro Calm down bro calm down <coughs> Game over ใครชนะ เฮ้ย ชนะเว้ย
เอาอีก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 
เพนนี้ tag team ไว้เพนนี้ สักทีหนึ่งว่ะ เฮ้ย ฆ่าแปดตายสามเอาไว้ที่หนึ่งว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
โหดโหด
เอาเรื่องเอาเรื่องนี้